เมนูนี้นะครับเอาใจตัวเองแล้วก็คนที่ทานมังสวิรัติด้วยครับเราจะทำอาหารเรียกว่า ครบทุกส่วนประกอบเป็นเหมือนอาหารจานด่วนจานหนึ่งเนี่ยนะครับแต่มากด้วยสีสันและเนื้อสัมผัสครับแครอทซอสส้มกับบาเล่ครับ สำหรับตัวบาเล่นะฮะจริงๆแล้วโภชนาการอาหารเนี่ยครับคนจะบอกว่าเราทานให้หลากหลายดีที่สุดครับบางทีเราทานข้าวกล้องเราว่าดีแล้วแต่บางมื้อเราอาจจะแทนที่ด้วยลูกเดือยแทนที่ด้วยบาเล่บ้างก็ได้นะครับสำหรับตัวบาเล่นะฮะเลือกที่ถูกสุขอนามัยนะครับอยู่ในซองที่ดูสะอาดตานะครับบาเล่เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาช่วยลดน้ำตาล ในเลือดลดคอเลสเตอรอลดังนั้นก็หมายความว่า ทำให้เราลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจนะฮะแล้วก็โรคเบาหวานครับผมใช้ข้าวบาเล่ทั้งหมด200 กรัมนะฮะ เอามาล้างน้ำสะอาดนะครับ ล้างสัก 2-3 น้ำนะครับจนมีลักษณะที่ใสดีครับสะเด็ดน้ำนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาหุงนะครับหม้อหุงข้าวก็ใช้ใบย่อมๆก็พอนะครับใส่บาเล่ลงไปครับ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ300 กรัมครับผม เสร็จแล้วนะฮะใส่เกลือลงไปสักเศษ1/4ช้อนชาก็ได้ แล้วเราพักไว้ประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับให้เขาดูดน้ำนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปหุงแล้วจะใช้เวลาเร็วมากครับเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบส่วนอื่นที่เราจะต้องทำต่อนะครับส้มนะฮะผมจะใช้ทั้งผิวด้วยนะครับสไลด์ออกมาบางๆครับเป็นแผ่นๆลักษณะนี้นะฮะ หลังจากที่เราได้ผิวแล้วเราก็ซอยเป็นเส้นครับ เราได้ผิวส้มแล้วนะครับส่วนตัว ส้มเราจะใช้น้ำก็ต้องคั้น เราใช้น้ำส้มทั้งหมดประมาณครึ่งถ้วยครับผม เราก็คั้นไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่ตัวแครอทกันนะฮะแครอทถ้าเกิดเราล้างให้สะอาดนะครับ และเป็นแครอทออร์แกนิกเราก็ไม่จำเป็นต้อง ปอกผิวก็ได้นะฮะ ละได้แครอทมากองใหญ่ๆนะครับบาเล่ของเราก็พักมาประมาณ15 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ตั้งไฟได้เลยครับผม ส่วนอีกกระทะหนึ่งนะครับ ตั้งไฟด้วยเช่นเดียวกันใส่เนยลงไปในกระทะนะครับ เทคนิคที่เราจะใช้ในวันนี้นะฮะเราตัดให้เท่ากับตัวหน้ากระทะของเราแล้วก็ตัดรูตรงกลางครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้ทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เนยให้ละลายก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราก็ใส่ แครอทลงไปครับผมตามด้วยน้ำตาลทรายนะฮะเราใช้เยอะนิดหนึ่ง1ช้อนโต๊ะเกลือเศษ1/4ช้อนชาครับ น้ำส้มที่เราคั้นไว้ฮะใส่ลงไปครับ ผิวส้มครับผม เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปฮะเราใส่ให้เขาสูงประมาณสักครึ่งหนึ่งของแครอทครับ เอากระดาษแผ่นนี้ครับที่เราตัดไว้นะครับแปะลงไปฮะแปะลงไปที่ผิวของตัวแครอทเลยนะครับกลับมาดูที่บาเล่ของเราตอนนี้เดือดนะฮะผมก็จะคนเบาๆครับ ไม่ให้ติดหม้อนะครับแล้วก็ปิดฝาครับหลังจากที่เราปิดฝาปุ๊บเราลดไฟลงต่ำครับ หุงบาเล่ให้สุกดีนะครับเราใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีครับเทคนิคเวลาที่เราเอากระดาษไขแปะไว้บนหน้าอาหารเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวผักของเราเนี่ยสุกเท่ากันดีครับจุดประสงค์ที่เราต้องการเนี่ยครับเราต้องการแค่ให้ว่าแครอทเขานุ่มทั้งชิ้นเท่าๆกัน หลังจากที่ใช้ได้แล้วเราเร่งไฟได้เลยครับเพราะว่าเราจะทำให้ตัวซอสของเขาเนี่ยระเหยครับเหลือเป็นแค่ซอสบางๆแล้วก็เคลือบบนแครอท เราเคี่ยวนะครับให้ตัวน้ำซอสเนี่ยแห้งลงแล้วก็เคลือบตัวแครอทให้เป็นเงาดีครับตัวน้ำซอสก็จะ reduce ลงเหลือแบบแห้งมากๆนะครับให้เนยเนี่ย กับน้ำตาลเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนคาราเมลครับแต่ไม่ให้เปลี่ยนสี เขาจะเคลือบตัวแครอทของเรานะครับ ใช้ได้แล้วครับผมนะฮะตัวส้มของเราก็จะแห้งลักษณะนี้นะครับผมจะตักออกมาพักก่อนเดี๋ยวเราใช้กระทะใบเดิมทำผักโขมเลยครับ ใส่เนยลงไปใหม่ครับผม แล้วก็กระเทียมนะครับ กลีบหนึ่งครับ ใส่ลงไปด้วยกันเลยครับ ตอนนี้ข้าวบาร์เลย์ของเราโอ้ได้แล้วครับผม สุกเรียบร้อยดีแล้วครับผมนำออกจากความร้อนนะครับ แต่เราจะปิดฝาไว้ ตัวนี้นะฮะเนย ผัดกับกระเทียมครับผมแล้วก็หยุดความร้อนเขานิดหนึ่งเราใส่น้ำลงไปสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็จะใส่ผักโขมของเราเนี่ยครับลงไปครับปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับ เกลือครับ ต้องบอกว่าเป็นอาหารเมนูมังสวิรัตินะฮะที่ผมเชื่อว่าต่อให้คนที่ทานเนื้อสัตว์นะครับเห็นแล้วก็ยังต้องอยากทานแน่ๆอัลมอนด์สไลด์นะครับเราเอาไปคั่วนิดนึงก็ได้นะฮะให้หอมๆโรยหน้าเพื่อให้เพิ่ม texture ครับ แต่งหน้าด้วยพาสเล่สวยๆสักดอกนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับก็เรียกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพแสนอร่อยดีๆสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติที่มีส่วนประกอบหลักคือแครอทนะครับและนี่ก็คือแครอทซอสส้มกับบาเล่ครับ ชาว YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับสำหรับคนที่ใช้เดสก์ท็อปกดปุ่ม Subscribe บนหน้าจอเลยแต่สำหรับคนที่ดูรายการผ่านทางมือถือนะฮะให้กดปุ่ม Subscribe ข้างล่างครับ